สวัสดีครับ เดี๋ยวขอพามาดูรถบ้านคันนี้หน่อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันเลย ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของ ส่วนมากก็จะมีกันทุกคัน นี่จะเป็นปลั๊กสำหรับใช้ภายนอกนะครับ 220 โวลต์ แล้วก็มี USB สายฉีดน้ำนะครับ ล้างเท้าก่อนจะขึ้นรถ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ ที่นั่งสำหรับเดินทาง และช่องนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น แล้วก็ที่เลื่อนออกมาได้ เพราะว่าจะเป็นที่นอนด้วยสำหรับเดินทาง จะปรับเป็นที่นอนนะครับ ปรับอย่างนี้นะ โอเค ก็จะนอนได้ 1 คนถึง 2 คน นี่จะเป็นช่องเก็บของนะครับ ยาวเลย เก็บได้ยาวๆเลย แล้วก็ช่องแอร์ด้านบนนะครับ ช่องแอร์ด้านบนแล้วก็ช่องเก็บของ ส่วนไฟก็จะเป็น LED แล้วก็เป็นไฟทัชสกรีน อย่างนี้สามารถเปิดได้ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะพับได้นะฮะ นั่งกินข้าวก็ได้นะฮะ พับเก็บได้ แล้วก็มีอ่างล้างมืออ่างล้างจานได้หมดนะครับ เป็นซิงค์ ส่วนนี้ก็เป็นตู้เก็บของ เป็นตู้เก็บของใหญ่ๆนะครับ ข้างล่างก็ใหญ่เลย เก็บได้เยอะ จุดนี้เป็นไมโครเวฟนะครับ ใช้ได้เลย ไฟ 220 โวลต์นะครับ ก็นี่จะเป็นเบาะนะครับใครขายาวก็สามารถพาดมาตรงนี้ก็ได้ นี่เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ วางของ แล้วก็ชุดไฟทั้งหมดนะฮะที่คอยคุมทั้งระบบของรถคันนี้ก็จะเป็นพวกไฟ 220 โวลต์ ไฟแสงสว่างนะครับ LED เส้นแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ ไฟ 220 อันนี้วัดโวลต์บอกด้วย ครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ แล้วก็สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ 2 คนนะครับ พื้นที่ใหญ่ ๆ เลย อันนี้เป็นโต๊ะ RV นะครับ สามารถปรับได้หมดเลย เรากินข้าวไปก็นั่งดูทีวีไปได้ แล้วก็จะมีผ้าม่านให้ด้วยนะครับ ปลั๊กไฟ 220 ที่ชาร์จนะครับ USB แล้วก็จะเป็นแอร์นะครับ แอร์ 24 โวลต์ตัวนี้ประหยัดไฟนะ อันนี้เราเปิดโหมด Eco นะครับ กินไฟน้อยมากแล้วก็เสียงไม่ดังนะเราเป็นตู้เก็บของ ด้านบนก็เป็นระแนงไม้สวยๆนะครับ สวยเลยนะผ้าม่านทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวจะทำการปรับเป็นที่นอนให้ดูอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ แบบเต็มรูปแบบเลย จากตะกี้เป็นโต๊ะกินข้าวได้นะครับ จากโต๊ะ RV แล้วลองมาดูนะครับว่าแบตเตอรี่คันนี้นะครับ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ของช่างลิน เป็นอินเวอร์เตอร์ 24 โวลต์นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ 24 โวลต์ ตัวนี้ 280 แอมป์เรียบร้อยเลย ตัวนี้จะชาร์จ 3 ระบบนะครับ ทั้งรถ ทั้งไฟบ้าน แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ มีให้ครบนะครับ โซลาร์เซลล์เราเป็นแบบแผงอ่อนอยู่บนหลังคานะครับ ดูแลง่าย ตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ช่องกว้างๆเลย มี 2 ช่องนะครับ อันนั้นเปิดจากด้านใน อันนี้เปิดจากด้านนอก ส่วนใครที่เก็บพวกโต๊ะเก้าอี้นะครับ เวลาไปแคมปิ้งสอดไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสกูตเตอร์ได้หมดเลย นี่ก็อีกช่องหนึ่งนะครับ ใหญ่ ๆ เลย ช่องด้านในก็จะเก็บพวกแบตเตอรี่นะตัวนี้ โอเค นี่คือโดยรวม ส่วนนี้เป็นแอปนะครับที่ใช้ดูการใช้งานของแบตเตอรี่ในรถเรา ตอนนี้เปิดแอร์แล้วก็ใช้ไฟแสงสว่างทั้งคันนะครับ อยู่ที่ 21 แอมป์ 30 แอมป์ประมาณนี้นะครับ ขึ้นลงแล้วแต่ว่าแอร์จะตัด อันนี้เราเปิดโหมด Eco อยู่นะครับ เราสามารถดูได้จากอย่างนี้เลย โอเคครับ มาดูห้องน้ำกันนะครับ นี่เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีชักโครกแบบเคลื่อนที่สุขภัณฑ์เคลื่อนที่นะครับรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็อ่างล้างหน้าล้างมือ พื้นก็เป็นกระเบื้องนะ มีรูระบายน้ำ2ช่องทางนะครับ ซ้ายขวา เวลารถเคลื่อนที่ ก็สามารถระบายน้ำได้ แข็งแรงครับ มีกระจกบานใหญ่ให้ด้วย ไฟก็เป็นทัชสกรีนนะครับ ยังไม่เคยใช้นะ เลย